ถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา
สวัสดีครับต๋องไข่สะเทือนนะครับ อยู่กับพี่พจน์โสนะครับ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นกันอีกแล้วนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับผมได้สี่คูณสี่นะครับผมเบสรุ่นใหม่นะครับสี่ใบแล้วก็เขียงกลางเป็นเด็กคอนนะครับสี่ใบนะครับ ตัวนี้นะครับหูจับจะเป็นเหล็กนะครับของผมเบ้าจับจะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ แล้วก็กูปรินเตอร์นะครับให้เรียบร้อยนะครับ ผมตัวนี้นะครับกันฝุ่นให้เรียบร้อยเลยนะครับ งานสวยๆนะครับของปีใหม่นี้นะครับ โอเคนะครับก่อนสงกรานต์นะครับยังไงก็ทักเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ชุดนี้นะครับ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย ได้ทั้งหมดนะครับ mix ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม mix ใหญ่กว่าเดิมนะครับตัวนี้จะเล่นไมค์ได้ได้สี่ช่องเลยนะครับแล้วก็ห้า หกก็จะเล่น ยู เอส บี Bluetooth เอส ดี card ได้หมดเลยนะครับแถมไมค์อีกสองตัวนะครับผม ครับผมได้ทั้งปลั๊กโหลดไฟนะครับ cross สองทาง power max พันสองตัวเลยนะครับอัดสี่คูณสี่ได้สบายนะครับผมอ่า โอเคนะครับตัวนี้จะไม่ได้โต๊ะนะครับตัวนี้จะไม่ได้โต๊ะจะได้ไมค์นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับมาเร็วไปเร็วนะครับยังไงก็ทักเข้ามานะครับตอนนี้กำลังเร่งส่งงานกันอยู่นะครับก่อนสงกรานต์นะครับผมยังไงก็ทักเข้ามาเดี๋ยวผมอัปเดตตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ มา test เสียงกันนะครับซื้อให้ลูกชายนะครับมาจากเชียงใหม่เลยนะครับผมชุดนี้นะครับสามหมื่นแปดพันนะครับเก้าร้อยบาทนะครับได้ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นนะครับได้ไมค์ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวนี้ก็เล่นอ่าห้าหกนะครับหกช่องนะครับ แล้วก็แถมตัวนี้เลยนะครับอ่าแถมไม่ลอยก่อนแถมไม่ลอยก่อนนะครับหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็ปลั๊กโหลดไฟนะครับ cross นะครับ cross แยกออกมานะครับ cross สองทาง power max พันนะครับอัดสี่คูณสี่นะครับตัวนี้นะครับสองตัวนะครับผมแล้วก็โต๊ะไม่ได้นะครับโต๊ะนี้อยู่ที่พันสี่ห้าสิบนะครับผมแล้วก็ได้ตู้ตัวใหม่เลยนะครับกูปินเตอร์นะครับตัวเบสนะครับผมเสียงกลางก็พี่เขาขอเป็นเด็กคอนนะครับอ่าถ้าเป็นไม้ อ่าถ้าเป็นทรง อาร์ ซี เอฟ ธรรมดาก็จะอยู่หมื่นห้าอ่าสามหมื่นห้าพันเอ่อสามหมื่นหกพันเก้าร้อยครับ อ่าตัวนี้จะเป็น Speakon นะครับเบสก็เป็น Speakon แบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้จะได้สี่คูณสี่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันไกลๆนะครับว่ามันจะดังแค่ไหนนะครับ
ไอ้ขอฝากรักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส หวังว่าน้องคนดีจงเห็นใจหรือที่ว่าไอ้ยากจนคนบ่มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งกระดองแพงไอ้พร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
โทรเข้ามาครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ นะครับ เจอกันที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะให้เราไปส่งถึงบ้านนะครับ ได้กันได้เลยนะครับ ได้กันทุกคนนะครับ รีบสั่งหน่อยนะครับ ก่อนสงกรานต์นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ ผมตองใครสะเทือนยังไงก็ไปเจอกันหน้าบ้านเลยนะครับ